ขอผมจับขอผมทัช เรามันตักพี่สักพัก ขอสัมผัสได้ไหมจ๊ะ คนเดียวไม่ work ต้องคนละครึ่ง baby
อยู่นะใจเย็นๆไม่ได้บอกว่าไม่เป็นแต่บอกว่าเดี๋ยวก่อนเรามาขยับสักพัก
หนังเด็ดๆกันทั้งนั้นเลยไล่ไปขายเพื่อนดีกว่า ได้ตังค์แล้วเรา เลิศวันนี้เราได้ตังค์ใช้แล้วเดี๋ยวนี้เราก็ไม่อดอีกแล้ว โอเค เสร็จเรียบร้อยแล้ว โอเคค่ะ แก ฉันมีหนังจะมานำเสนอ
อะไรล่ะ
ก็หนังสาวไทย สาวญี่ปุ่น สาวเกาหลีเยอะแยะเลย แกสนใจไหม
ซื้อเลยซื้อเลย อยากดู
โอ้ยอยากเบิ่งก็ซื้อเองตัว เดี๋ยวคิดก่อนคิดก่อนแป๊บนึง
แค่แผ่นละ50 บาทเองแกถูกๆได้
2 แผ่น 100
ถ้าแกซื้อเดี๋ยวนี้ฉันลดให้80 บาทเลยไป
นี่ฉันให้ตังค์เลยอะ100
เออ
ซื้อเลย
เอามาเลย
เอาอะไรบ้างล่ะ เอาสาวไทยสาว
ขอเด็ดขอเด็ดเด็ดขอแบบ
สี่แผ่น 100ได้ไหมอะ
เน้นเน้น
สี่แผ่น 100
เน้นเน้นๆอ่ะเน้นเน้นขอเด็ดเด็ด
เอาสาวไทยกับสาวเกาหลีไปดีกว่าแก สุดยอดเลยหนังเรื่องนี้ อย่างนี้เลยอ่ะ
มามามา
ขอบใจมากนะคะ เดี๋ยววันหน้ามาอุดหนุนใหม่นะ เดี๋ยวจะไม่ให้ซื้อใหม่นะคะ
จ้า
ไปก่อนนะคะ บ๊ายบาย
เอาน้องน้องทำอะไรอยู่แล้วครับ
ดาวน์โหลดงานค่ะ
อ้าวรู้ไหมทำแบบนี้มันผิดพรบคอมพิวเตอร์นะครับ มาตราที่ 24 งั้นน้องไปโรงพักกับพี่ตอนนี้ มา มา
It's not about the money, money, money. We don't need your money, money, money. We just wanna make the world dance. Forget about the price tag. Ain't about the cha-ching, cha-ching. Ain't about the.